ฮัลโหล สวัสดีค่ะ พี่อุ๋นะคะ Supassara.mutanon ค่ะ ก็วันนี้นะคะตามสัญญาเลย เรายังอยู่กับพี่เยียแล้วก็พี่ Fern นะคะ ซึ่งจะมารีวิวการเรียนต่อปอโทภาคจีนที่ Fudan University ต่อนะคะ ก็วันนี้เนี่ยเราจะเจาะลึกกันเรื่องทุนเลยนะคะ แล้วก็ความเป็นอยู่ข้อดีข้อเสียในการไปเรียนที่ Fudan University นะคะ และยังพูดถึงสถานการณ์โควิดที่กำลังระบาดในตอนนี้ด้วยนะคะ ว่าการเรียนการสอนเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปฟังกันต่อเลยค่ะ
อันนี้พี่ขอตอบก่อนแล้วกันเนาะแบบในทางแบบสายทุนเนี่ยคือมันมีข้อหนึ่งกำหนดไว้เลยว่าอยู่จะต้องไม่เป็นคนที่เรียนจบปุ๊บแล้วขอทุนต่อโทเลย
โอเค อืมโอเค
ซึ่งมันติดเงื่อนไขตรงนี้คือแบบไม่ใช่ว่าแบบว่า อย่างพี่เองไงพี่ก็อยากเรียนจบปุ๊บแล้วต่อโทเลยแต่ทีนี้ว่าถ้าสมมติว่าจะ in case ในการขอทุนเนี่ยมันเขียนเลยว่าไม่ว่าปอตรีคุณจะจ่ายด้วยตัวเองหรือว่าเป็นการได้ทุนมาก่อนหน้านี้คุณต้องมีแกลบหนึ่งปีก่อนที่จะขอทุนต่อปอโทต่อ ซึ่งมันก็คือเหตุผลที่ทำให้ว่าทำไมพี่ถึงต้องทำงานก่อนปีหนึ่งเหมือนเฟิร์น
อ๋อ โอเค
แต่ของคณะ
แล้วของพี่ เฟิร์น
เราอ่ะ คณะเรามันเหมือนแบบว่ามันต้องเป็นคนที่แบบทำงานมาแล้วหรือเคยมีประสบการณ์การทำงานมาแล้วถึงจะต่อได้ถึงจะต่อโทได้
ถึงจะสมัครได้เลยใช่ไหมคะไม่ไม่เกี่ยวกับทุนอันนี้แบบสมัครเลยถูกป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ใช่แล้ว
ใช่
อ๋อ
ก็เหมือนที่ที่เคยได้ฟังมาเหมือน เอ็ม บี เอ ของที่ฟูตันก็บังคับว่าต้องมีประสบการณ์ขั้นต่ำสองปี
สอง
ถึงจะขอได้ ใช่ค่ะคือแต่ละคณะเขา require ประสบการณ์ทำงานไม่เท่ากันหรือว่าบางคณะไม่ขอเลยก็มี
ใช่
อืมก็คือแล้วแต่อันแต่อันอันนี้ก็คือเอกสารที่ต้องเตรียมแต่ว่าแบบมันต้องไปดูเรื่อง requirement ว่าแบบเราจะต้องมีประสบการณ์การทำงานมากี่ปีด้วยถูกต้องไหมคะ
พี่ได้ทุนรัฐบาลจีน Type B อย่างที่ฟูตันเนี่ยก็คือทุนหลักๆอ่ะแบ่งออกเป็นสามทุนก็จะมี ซี เอส ซีก็คือทุนรัฐบาลจีนแล้วก็มีทุนมณฑลเซี่ยงไฮ้แล้วก็มีทุนขงจื้อซึ่งทุนขงจื้อนี่คือตัดทิ้งเพราะว่าขงจื้อนี่คือเรียนได้แต่คณะที่เกี่ยวกับ
อืม
การสอนภาษาจีนอะไรประมาณนี้
อืมอืมโอเค
คือมันไม่ได้ครอบคลุมในการจ่ายทุนทุกคณะแต่ว่า อย่างทุนรัฐบาลจีนหรือว่าทุนมณฑลเนี่ยมันก็คือเราจะเลือกคณะไหนก็ได้ เพราะฉะนั้นในคลาสที่พี่เรียนในเด็กต่างชาติเนี่ยก็มีทั้งคนที่ได้ทุนรัฐบาลจีนแล้วก็คนที่ได้ทุนมณฑลด้วย เรื่องราวมันเมื่อนานมาแล้วพี่นึกก่อนนะ ก็แบบว่าคือตอนนั้นเหมือนว่าพี่อ่ะได้ข่าวเร็วกว่าคนอื่นนิดนึงเพราะว่าพี่มี คนรู้จักอยู่ในคณะเป็นเด็กไทยเนี่ยแหละก็คือแบบว่า มันก็จะมีกลุ่มที่พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยเกี่ยวกับเรื่องการเรียนต่อแล้วก็ไปตามเขาหาเขาจนเจอว่าเขาเรียนอยู่ ที่ Fudan คณะนี้แล้วก็แบบว่าเออขอ add WeChat ไปได้ไหมคะจะได้แบบแลกเปลี่ยนกันซึ่งอันเนี้ยพี่ก็คือแบบอยากแนะนำนะว่าแบบถ้าสนใจจริงๆก็คือต้องพยายามหาคนภายในที่อยู่ในคณะนั้นซึ่งเขาจะแนะนำเราได้ว่า เออควรทำยังไงยังไงก่อนเหมือนกับว่ามีรุ่นพี่คอยมาสอนเราแบบนี้
อืม
จากนั้นเขาก็บอกว่าเออเนี่ยตอนนี้มันมีแบบโครงการนี้นะแล้วเขาก็แบบส่งเป็น sharing ของ WeChat มาให้แล้วก็แบบให้พี่ลองไปอ่านดูว่าโอเคไหมซึ่งถ้าเราได้ข่าวจากคนในอ่ะ ข่าวอ่ะมันจะเร็วกว่าที่เราได้แบบจากภายนอกเพราะไม่งั้นก็ต้องไปเปิดเว็บบอร์ดดูทุกวันอะไรแบบเนี้ย
อืม โอเคค่ะก็คืออือฮึ
ซึ่ง การที่เราได้ข่าวเร็วมันทำให้เรามีต้นทุนด้านเวลามากกว่าคนอื่น คืออันนี้ที่พี่แบบอันนี้คือพี่ศึกษาเองนะซึ่งพี่ไม่รู้ว่าเป็นความจริงหรือความเท็จใดๆแต่
โอเคค่ะ
พี่ได้คำตอบมาประมาณนี้ก็คือเราจะต้องรู้ก่อนว่า ซี เอส ซี แต่ละปีเนี่ยของแต่ละมอเนี่ยเปิดคณะไหนบ้าง
อืม
ซึ่งแล้วเราก็ไปเทียบกับรุ่นก่อนหน้านี้เช่นปีนี้เขารับสัญชาติละกี่คน
สัญชาติโอเค
อ่าคือแบบจำนวนเด็กที่เขารับทั้งหมดเนี่ยเขาอาจจะต้องกระจายไปแต่ละสัญชาติคือเขาอาจจะไม่คนไทยสมัครห้าคนอย่างเงี้ยเขาคงรับเราทั้งหมดห้าคนไม่ได้หรอกเขาต้องกระจาย
อืม
ไปในแต่ละสัญชาติด้วยต่อให้เด็กไทยห้าคนเนี้ยเก่งสุด
อืมมันอยู่ที่ดวงด้วยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ๆใช่หมายถึงว่าสมมติเด็กไทยห้าคนเนี้ยเก่งหมด แต่ว่ามีอ่าสมมติมีปากีมีประเทศอื่นๆเข้าร่วมด้วยต่อให้อีกต่อให้คนประเทศอื่นนั้นคะแนนตอนสอบได้ไม่เท่าเราแต่เขาก็ต้องแบ่งสัดส่วนของทุนไปให้ในแต่ละประเทศด้วย
อ๋อเพราะมันต้องตามสัญชาติ
ใช่ก็คือทุนน่ะ แบ่งตามสัญชาติ เช่นสัญชาติไทยรับได้ปีละสองคนสัญชาตินี้ได้ปีละสองคนสัญชาตินี้ได้ปีละสองคนแบบนี้
ดังนั้นต้องทำการบ้านมาดีมากๆเลยอะว่าแบบคณะที่เราจะเข้าหรืออะไรอย่างเงี้ยมันมันรับกี่คนแต่มันก็ไม่รู้อีกอะพี่
ซึ่งแล้วเราก็ต้องไปสืบต่อด้วยนะว่าคนไทยที่เขามาสอบพร้อมเราเนี่ยเขายื่นทุนอะไร
อ่าเพราะมันมีสามทุนอย่างที่พี่บอกไป
อ่าถ้าเป็นของคณะพี่จะเลือกได้แค่สองทุนก็คือมี
สองทุนอ่ะ
ทุนมณฑลกับทุนรัฐบาล ซึ่งพี่ก็ต้องแบบว่าเธอเธอเธอยื่นทุนอะไรอ่ะ
อืม
ไปตามสืบคู่แข่งไว้ก่อน
อ๋อ <laughs> เพื่อให้มั่นใจว่าฉันจะต้องเป็นหนึ่งใน
ฉันเนี่ยจะรอด
ไม่ตกจากฉัน
เราจะต้องรอด
สอบเฉพาะต่างชาติต่างชาติแข่งกันเอง
โอเคแล้วของคณะพี่เฟิร์นก็คือต่างชาติแข่งกันเองเหมือนกัน
คณะของเราอ่ะเราเป็นต่างชาติคนเดียวในปีนั้น
<laughs> โอเค
ใช่ แล้วก็จะมีที่เอ่มอีกปีหนึ่งก็คือเป็นต่างชาติอีกคนหนึ่งก็คือ รวมทั้งหมดอะต่างชาติมีสองคนคือปีสองปีหนึ่งแล้วก็ปีหนึ่งปีหนึ่งคนหนึ่ง
ก่อนที่จะสมัครทุนอ่ะมันก็คือก่อนที่เราจะได้รับทุนมาเนี่ยก่อนหน้านี้ค่าใช้จ่ายทุกอย่างเราต้องรับผิดชอบตัวเอง
อืมมีค่าสมัครทุนด้วยไหมคะ
ค่าสมัครทุนไม่มีแต่มีค่าสมัครของมหาวิทยาลัย
อ๋อที่เราต้องจ่ายเองแล้วก็ค่าบินไปสอบค่าค่านู่นค่านี่ก็คือต้องตอนนี้ต้อง cover เองหมดเลยก่อนได้ทุน
ใช่ใช่อย่างสมมติว่าอย่างที่ทุกคน อย่างที่กรณีของเฟิร์นซึ่งจบจากไทยต้องรับรองเอกสารซึ่งไอ้พวกนี้ก็คือค่าใช้จ่ายตั้งแต่เริ่มต้นเลยตั้งแต่การเตรียมเอกสารก็คือพวกนี้มีค่าใช้จ่ายแล้วซึ่งมันค่อนข้างมีราคาเพราะว่าการรับรองเอกสารเขานับเป็นแผ่น
แทนโอเคค่ะ โหโหดมากก็คือแบบมีค่ารับรองเอกสารค่านู่นค่านี่ก่อนแล้วก็คือถ้าเราได้ทุนไปเนี่ยก็คือจะเริ่มตั้งแต่เราเป็นนักศึกษาที่ฟูตันถูกต้องไหมคะที่แบบเราได้ทุนนะ
ใช่ใช่ ใช่ค่ะซึ่งเงินเดือนเดือนแรกเนี่ยจะออกก็คือออกช่วงสิ้นเดือนแล้วประมาณแบบสามสิบกว่าแหละถึงเราจะได้เงินมาจากเงินทุน
โอเค อ๋อหมายถึงว่าเดือนแรกที่เราไปเนี่ยเราก็ต้องออกเองก่อนแล้วแบบปลายเดือน่เนี่ยมันถึงจะ
ใช
cover อ๋อโอเค เข้าใจแล้ว
ก็คือตอนที่เราไปเนี่ยก่อนจะไปเตรียมเอกสารอันนี้ดูแลตัวเองแล้วนะอ่ะค่าสมัครของที่มหาลัยอาจจะต้องมีบางมหาลัยอาจจะต้องมีจ่ายค่าสมัครซึ่งที่ฟูตันอ่ะมีค่าสมัคร
อ่าโอเค
อ่ะค่าส่งเอกสารอีกก็ส่งเอกสารจากเมืองไทยไปเมืองนอก
อ่า
แล้วพวกนี้ก็คือค่าจิปาถะกรณีที่มหาลัยเรียกสอบข้อเขียน
อืม
อยู่ที่เราตัดสินใจแล้วว่าเราจะไปหรือไม่ไป
อืมโอเค
แต่ว่าของของพี่เนี่ยคือพี่อยู่ในจีนอยู่แล้วพี่ก็เลยคิดว่าโอเคมัน ไม่ได้ยากแบบว่าน่าจะเป็นการคุ้มค่าที่จะลงทุนกับอันนี้
อืมโอเคแล้วของพี่เฟิร์นก็คือไม่มีเดินทางไปสอบที่นู่นถูกต้องไหมคะมีแค่สัมภาษณ์แบบ pop up call ออนไลน์แบบอยู่ดีๆก็โทรมาเลยอะไรอย่างนี้
ใช่แค่นี้
ค่าเรียนอ่าค่าเทอม
ค่าเทอม
ของพี่ซึ่งค่าเทอมที่ถ้าจะต้องจ่ายเองเนี่ยจะอยู่ที่ปีละห้าหมื่นหยวน
โอเค
จากนั้นทุนเนี่ยมันก็จะ
แล้วก็มี
cover ต่อไปที่ค่าหอหรือค่าที่อยู่อาศัยซึ่งอันเนี้ยเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะอยู่ที่หอเลือกให้หรือว่าเราจะเลือกไปอยู่ข้างนอกซึ่งทุนเนี่ยก็จะมี
โอเค
เอ่อเงินชดเชยให้เราเด็กเดือนละเจ็ดร้อยห้าสิบหยวน
โอเคค่ะ
ต่อมาก็คือซึ่งอันนี้พี่เลือกอยู่หอในนะเพราะแบบว่าหอในฟูตันคือ the best แล้ว
โอเคนะเออจริงจริงจริง แล้วก็ค่ะกินข้าวอยู่รวมไหมคะ
ต่อไปก็คือค่าค่าครองชีพให้เดือนละสำหรับปอโทนะให้เดือนละสามพันหยวน
หูสบายเลยนะแบบ <laughs> ปกติไม่เคยใช้เกิน
แล้วก็ต่อมาก็คือค่าประกัน
อ่าโอเค
อืมค่าประกันภัยอันนี้ก็คือก็ครอบคลุมเขาก็จ่ายให้แต่ถ้าเป็นแบบว่าเด็กที่จ่ายเองอันนี้ก็คือเป็นค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมที่ต้องเพิ่มขึ้นมา
อืม อืมโอเคค่ะ
ของคณะพี่อ่ะมันปีหนึ่งสามหมื่นเก้าพันหยวน ใช่ก็
อืม
สองแสนบาท ประมาณนั้นต่อ
อืมค่า ค่าหอค่ากินค่าอยู่ก็คือแยกเนาะอันนี้คือแค่ค่าเทอม
แยก ใช่ค่าหอเนี่ยฟูตันมันมีหอ
อืม
สามอย่างปะ
ใช่ใช่ใช่
มันมีฟูโหลฟูโหลของเราอ่ะเลือกฟูโหล ก็คือหอที่มันเป็นหอรองมาจาก
อืม
หอหลักอ่ะอืม
อืม
มันวันละถ้าแบบว่าอยู่ยาวๆเกินกว่าร้อยยี่สิบวันอ่ะมันจะคิดวันละสี่สิบห้าหยวน
อ่าใช่ใช่ใช่เราเคยอยู่หันตันเหมือนกันก็แบบน่าจะห้องเดียวกันก็คือเข้าไปแล้วก็มีแบบแบ่งเป็นสี่ห้องย่อยถูกป่ะคะมีห้องโถงรวม
ใช่ รวมไม่มีการแบ่งไม่มี
รวม
โห ยากมาก
ค่ะ
ดังนั้น A นี่นี่ได้ยากมากไหมคะมีแบบพี่ได้ตัวไหน A บ้างไหม แบบ
มี
มีวิชาภาษาจีนนะ
อยู่
ป้าแต่วิชาภาษาจีนเด็กจีนเรียนปะคะ
ไม่ได้เรียนวิชาภาษาจีนนี่คือต่างชาติกันเอง
ใช่ใช่
โอเค โหเหนื่อยมากเลยอะ
ข้อดีก็คือของคณะพี่อ่ะ เจอเพื่อนๆก็คือเป็นคนจีนหมดเลยแต่ว่าส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนที่เขาทำงานแบบว่าเป็นคนที่ทำงานอยู่แล้วเพราะคณะพี่อ่ะส่วนมากเรียนแค่วันอาทิตย์วันเดียวนอกนั้นเขาก็จะทำงานกัน ก็จะได้รู้จักกับแบบว่าบางคนแบบเป็นเจ้าของธุรกิจหรือบางคนเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน
มันมี connection ในการทำงานสูงไหมคะถ้าจบมาจากแบบคณะพี่แบบ connection ทำงานที่จีนต่ออะ สูง
ใช่ สูงค่ะ
เราเพื่อนๆช่วยเหลือกันไหม
เพราะว่าเพื่อน ช่วย มันจะพูดว่าทุกคนก็ไม่ได้คือบางคนก็ช่วยบางคนก็ไม่ช่วย ก็แล้วแต่โชคชะตา
โอเคแต่ก็คือมี connection สูงในการจบจบแล้วจะทำงานต่อที่จีนได้อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมอืมโอเคแล้วของพี่อะคะชอบอะไรบ้างในฟูตัน
ก็อยู่เซี่ยงไฮ้อะเนาะแบบว่าแสงสีสันความซีวิไลมันก็มันก็มี
อืม โอเคก็คืออย่างที่พี่บอกว่าพี่เลือกสภาพอากาศก่อน
แล้วก็ถ้าในตัวของ ใช่แล้วข้อในตัวของตัวฟูตันจริงๆก็คือเป็นเป็นมหาลัยที่มีชื่อเสียงอันนี้ก็คือเป็นที่ที่แบบว่าทุกคนรู้ว่าแบบมหาลัยที่มีชื่อเสียงซึ่งอันเนี้ยมันส่งผลต่อ การทำงานในอนาคตของเราโอกาสฝึกงานและโอกาสทำงานในจีนของคณะพี่อ่ะอาจารย์ค่อนข้างที่จะ recommend เราไปในบริษัทดีๆได้
อืมก็คือมีโอกาสในการทำงานสูง
คือโอกาสการทำงานสูง
อื
connection ดี
ม
connection แน่น
ออนไลน์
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 ของพี่เนี่ยคลาสเอ่อกับโปรแกรมของพี่นี่คือเรียนสองปี
ค่ะ อืม
ทีนี้ก็คือสองปีที่ว่านี่หมายความว่าหนึ่งปีแรก หนึ่งปีแรกเป็นการเรียนการเรียนการสอนในคณะ หนึ่งปีหลังหกหกเดือนก็คือครึ่งปีของของปีที่สองเป็นการฝึกงาน
อ่า
แล้วก็ครึ่งปีหลังเป็นการทำเล่มเล่มจบ
เรียนจบอืม
ซึ่งโอเคพี่ไปอยู่เทอมแรกพี่ได้ไปเรียนที่คณะได้ไปเรียนที่ฟูตันเลยก็คือ ไปเรียนไปเรียนที่ห้องจริง เทอมสองเรียนออนไลน์ทั้งเทอม ซึ่งโอเคอันนี้พี่รู้สึกว่าพี่ยังโอค่อนข้างโอเคนะเพราะว่าคนจีนอ่ะเพื่อนที่ร่วมคลาสอ่ะเขาก็ออนไลน์เหมือนกันก็เลยรู้สึกว่าเออฉันไม่ได้เปรียบเสียเปรียบใครเพราะทุกคนออนไลน์อย่างเท่าเทียม
อ่า
ซึ่งเทอมสามเนี่ยพี่คิดว่ามันเริ่มมีปัญหาแล้ว
อืม
เพราะว่าพี่เสียโอกาสในการฝึกงานที่จีน
อืมทางที่เด็กจีนที่อยู่ที่นู่นเขามีโอกาสได้ไปถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องแล้วซึ่งอาจารย์ทุกคนหรือว่าในคณะเนี่ยก็คือมี แบบว่า recommend นักศึกษาเนี่ยเข้าในเข้าฝึกงานในในบริษัทดีๆได้หมดเลย
โอ้
คือใช้ชื่อเสียงของมหาลัยและชื่อเสียงของคณะในการ แบบว่า recommend เด็กเข้าไปฝึกงาน ในมหาในแบบสถานที่ทำงานดังๆอ่ะ ซึ่งถ้าได้ถ้าจะว่ากันตามตรงก็คือถ้าได้ฝึกงานที่จีนโอกาสทำงานที่จีนจะสูงมาก
อืม
เหมือนกับว่าเขาได้ทดลองใช้เราก่อนหน้านี้แล้วแล้วเขาก็จะรู้ว่าเราสามารถทำงานนี้ได้จริงไม่ใช่แบบว่าต่อให้คุณเรียนจบแล้วคุณไปสัมภาษณ์งานเขาก็ยังไม่รู้จักตัวตนคุณที่แท้จริงว่าคุณจะสามารถทำงานนี้ได้จริงไหม
อืม อืมก็คือเราเสียโอกาส
ซึ่งพี่คิดว่าพี่เสียโอกาสตรงนี้ไปมาก
อืมโอเคค่ะนี่ก็คือเขาแบบเสียที่แบบเราต้องเรียนออนไลน์แล้วของพี่เฟิร์นนะคะแบบมีอย่างนี้ไหมแบบ ของพี่มัน เป็นประมาณไหนเอ่ย
ของพี่มันเป็นเรียนหลักสูตรสองปีครึ่งก็คือเหมือนกันกับเยียก็คือว่าเทอมแรกปีแรกอ่ะได้ไปเรียนที่มหาลัยที่ฟูตันเลยแล้วพอเทอมสองต้องกลับมาที่ไทยเพราะว่าโควิดและจากนั้นก็เรียนยาวมาเลยจนถึงปัจจุบันเรียนออนไลน์แต่คือมันไม่ใช่ออนไลน์ทุก เหมือนทุกวิชานะที่เรียนอ่ะ บางทีก็เรียนจาก e-learning ก็คือเราซื้อเขาแบบ record ใช่ไหมแล้วก็เอาไปลงใน e-learning เราก็ต้องมาเรียนย้อนหลังกับเพื่อนอย่างเงี้ย มันก็เหมือนทำให้เราเสียเปรียบแล้วก็คือ e-learning เราก็คือเหมือนเรียนจาก พี พี ที
อ่า
อืมเอาแล้วคือเราซื้อเขาเขียนอะไรบนกระดานอะไรเงี้ยเราก็ไม่สามารถไปรู้ได้ว่าเอ๊ะเขาเขียนอะไรวะแบบเออเราก็อยากรู้กับเพื่อนคนอื่นบ้างอย่างเงี้ยมันก็รู้ไม่ได้แล้วก็คือบางวิชาก็เหมือน เขาไม่แบบ ไม่เต็มใจที่จะให้เรียนออนไลน์หรือว่าอัดลงไปใน e-learning เราก็คือ สอบอะเราก็คือแค่เขียนรุ่นเหวินเขียน
ไอเล่มจบถูกไหมเออแบบวิทยานิพนธ์อะไรประมาณนี้
report ของวิชานั้น
ซึ่งแบบว่า ซึ่งแบบว่าพี่ค่อนข้างมองว่ากรณีที่ต้องจ่ายเองอะเสียโอกาสสูงมากเลยนะ
อืม
ใช่
โอเคก็คือค่อนข้างลำบากมากๆเลยแหละในสถานการณ์โควิดแล้วถ้าสมมติอันนี้ก็คือยังไม่ได้แบบมีแผนกลับไปถูกต้องไหมคะเพราะตอนนี้แบบของหนูก็ยังไม่ได้กลับ
ใช่วีซ่าเขายังทำไม่ได้
ใช่
อืมโอเค
พอขึ้นไปปอโทปุ๊บอะคือบรรยากาศการเรียนไม่เหมือนปอตรีแบบสิ้นเชิงเลย
ยังไงคะ
หมายความว่าคือต่างคนต่างเรียน ไม่ได้จะมีแบบว่าเธอตรงนี้ฉันไม่เข้าใจอธิบายให้ฉันฟังหน่อย หรือไม่ใช่แบบว่าเลิกคลาสปุ๊บถือหนังสือไปแบบอาจารย์ตรงนี้ไม่เข้าใจอธิบายให้ฟังอีกรอบนึงไม่มี
อ่ะแล้วแล้วถ้าเราไม่เข้าใจเราถามอาจารย์ได้ไหมพี่แบบเดินถือไปหาอาจารย์
อาจารย์เขาก็ไม่ค่อยอยู่ให้เราถามหรอก
เอ้าจบคลาสปุ๊บนี่คือวิ่งเลยวิ่งตามไม่ทันเลย โอ้โห
คือแบบว่าจบคลาสปุ๊บเด็กจีนอ่ะมันเขาก็จะแบบไปรุมอาจารย์
อ่าไม่มีช่องให้เรา
ก่อน ใช่ซึ่งเราก็แบบจะจะมาคาดหวังว่าเพื่อนร่วมคลาสจะ เอามาคอยช่วยเหลือเราอะไรแบบเนี้ยคือเราต้องเตรียมตัวเองไปให้พร้อมกว่านั้นก็คือเราต้องพยายามทำทุกอย่างได้ด้วยตัวเอง คือแบบเอ้ยเดี๋ยวค่อยไปให้เพื่อนช่วยข้างหน้าแบบเนี้ยคือความคิดแบบนี้คือไม่ได้เราต้อง
อืม ไม่ได้
ต้องช่วยตัวเองก่อน
อืมเราต้องพร้อมที่สุดโอเค
ใช่
แล้วของพี่เฟิร์นนะคะแบบถ้าน้องๆจะมาสมัครคณะที่ที่เรียนอยู่พี่คิดว่ายังไง
คิดว่าตอบโจทย์มากค่ะ
ตอบโจทย์มากโอเค
ใช่เพราะว่าเหมือนคณะที่พี่เรียนก็คือโลจิสติกจ๋าเลยก็คือวิชาที่เรียนก็คือเป็นเกี่ยวกับพวกนี้หมดเลยอ่ะ ใช่แต่ก็คือ
อืม
ถ้าถ้าไม่ติดโควิดอ่ะเราคิดว่าเราน่าจะได้ดีกว่านี้ น่าจะแบบเข้าใจกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือนั่นแหละแต่ถ้าสมมติโควิดหายแล้วก็อยากแนะนำมากเพราะว่า
อืม
คือทุกคือแบบ
อาจารย์เพื่อนร่วมชั้นเป็นเหมือนพี่เยียไหมคะ
ไม่นะเขาดีนะ
โอเค อันนี้น่าจะแล้วแต่ค่ะ
ไม่ใช่อาจารย์ที่ดูแลคณะนะอาจารย์ที่ดูแลคณะก็คือไม่ค่อยสนใจอยู่แล้วแต่ว่าอาจารย์ที่สอนอย่างเงี้ยดี ใช่ให้คำ
อ่า
ควร
แนะนำ
เพราะว่าของพี่เองถ้าพี่เลือกได้อะพี่ก็อาจจะเลื่อนให้โควิดจบก่อนแล้วพี่ถึงจะไปนะถ้าพี่รู้ว่ามันมันจะมีโควิดอะ
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่า
ถ้ารู้ว่ามันยืดเยื้อขนาดเนี้ย
อืม
อืมก็คือพี่แนะนำว่าอาจจะเตรียมเอกสารอะไรไปก่อนเช็คเรื่องทุนเช็คเรื่องอื่นๆก่อนเพราะว่าไม่แนะนำมากๆถ้าสมมติว่าต้องเรียนแล้วไปเรียนออนไลน์แบบนี้ถูกต้องไหมคะ อืมโอเค
อย่างที่บอกว่าในระดับปอโทแล้วเนี่ยทุกคนเข้าไปเรียนก็คือเพื่อที่จะขยายวง connection ของตัวเอง ก็คือหรือขยายโอกาสในชีวิตของตัวเอง ซึ่งฉันเรียนของฉันอยู่คนเดียวที่บ้านฉันจะไปขยายโอกาสของฉันได้ยังไง
อืมแล้วเราของถามนิดนึงค่ะของพี่เนี่ยที่ตอนเนี้ยเด็กจีนที่ได้รับการฝึกงานด้วยคอมเมนต์ไปใน company ต่างๆที่มันมีชื่อเสียงแล้วของตัวพี่เองอะอาจารย์เขาจัดการหรือว่า manage ยังไงอะ
เขาก็บอกว่าให้เราหาที่ฝึกงานเองในไทย
อืม
โอเค
ซึ่งเขาช่วยเราไม่ได้เลยอ่ะ
เออก็ยากอะก็คือไม่แนะนำจริงๆถ้าสมมติว่าจะมาในช่วงโควิดอะรู้สึกแบบทุกอย่างมันติดขัดไปหมดเลยอะ สมมติว่าตอนนี้เด็กที่จบปตรีมาแล้วพี่แนะนำยังไงคะเหมือนแบบเขาตั้งใจจะสมัครปโทอยู่แล้วอะแต่แบบมันติดสถานการณ์เนี่ยพี่แนะนำว่าควรจะไปทำงานก่อนเลยไหมยาวๆให้สถานการณ์มันหายไปค่อยมาเรียนดีไหมคะหรือว่าพี่คิดว่าอ่ะเรียนออนไลน์ไปก่อนก็ได้หรือว่าไม่ควร
อย่างที่บอกว่าระยะในการเรียนปโทมันสั้นมันสองปีเองเนาะก็ก็แค่สี่เทอมอะ
อ๋อ
เทอมเทอมสุดท้ายซึ่งเทอมที่สี่เนี่ยหรือเทอมที่ห้าเนี่ยก็คือไม่นับแล้วมันก็คือเทอมของการทำเล่มจบแหละ ในระหว่างสามเทอมแรกเนี่ยคือมันก็แป๊บเดียวแป๊บๆแหละ คือแต่ละคนเป้าหมายเนี่ยแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนก็แค่อยากได้วุฒิจากมอนี้บางคนฉันอยากไปใช้ชีวิตที่นั่น ซึ่งอย่างตัวพี่เองเนี่ยพี่เลือกที่จะขอทุนรับไปเพราะพี่อยากรู้ ว่าใช้ชีวิตที่นั่นเนี่ยมันจะทำให้พี่เปลี่ยนแปลงตัวเองไปยังไงได้รับอะไรเพิ่มมากขึ้นโอกาสเพิ่มมากขึ้นรู้จักคนมากขึ้น พัฒนาตัวเองได้ในด้านไหน ซึ่งพี่คิดว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยมันไม่ตอบโจทย์พี่ตรงนี้มากกว่า
อืม อืมก็อันนี้แล้วแต่โปรของคนอืม
แล้วก็อยากฝากก็คือว่าหลังจากโควิดอย่างเงี้ยเข้ามามาได้ก็ แต่คือเราอ่ะ เป็นนักเป็นคนเดียวที่ต้องต้องต่อสู้ใช่ไหมเราก็ต้องแบบว่าเรียนรู้ที่จะต่อสู้คนเดียวให้ได้อย่างเงี้ยต้องพยายามเข้มแข็ง
อืม ไป โอเคค่ะก็บอกน้องๆสู้ๆแล้วพี่อะค่ะมีอะไรจะฝากถึงน้องๆคนอื่นๆไหมถ้าสมมติเขาเตรียมตัวที่จะเข้าฟูตันอยู่
ก็อย่างที่บอกนะว่าฟูตันมันเป็นมอที่หลายๆคนเล็ง
อืมใช่
ใช่ก็คือการแข่งขันมันก็สูงเป็นธรรมดาอยู่แล้วมันก็มีการแข่งขันเราก็ต้องพยายามที่จะกดดันตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยมันก็คือแบบว่าต้องทำให้ตัวเองแบบว่า กระฉับกระเฉงตลอดเวลาตามข่าวสารตามอะไรให้ทันซึ่ง
อืม
เวลามันก็คือโอกาสที่เพิ่มมากขึ้นก็พยายามติดตามข่าวสารเยอะๆอืมจะได้มีเวลาเตรียมตัวเยอะ
อืมจะได้มีโอกาสมากขึ้นในการเข้าฟูตันได้ถูกต้องไหมคะโอเคค่ะโอเคค่ะอันนั้นก็คือทั้งหมดนะคะของการรีวิวแล้วก็เมาส์มอยแบบเบื้องลึกเบื้องหลังของปอโทภาคจีนนะคะก็ขอบคุณพี่เฟิร์นนะคะกับพี่เยี่ยมมากเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ๆใช่
ถ้าสมมติว่าน้องๆมีคำถามอะไรถามมาหลังไมค์ได้เนาะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อยู่จะมาถามพี่เฟิร์นกับพี่เยียให้โอเคนะคะประมาณนี้พี่พี่สองคนโอเคนะคะถ้ามีคำถามอะไรเข้ามาอะไรอย่างงี้โอเคขอบคุณมากค่ะวันนี้บ๊ายบายขอบคุณค่ะ
ถามได้เลยค่ะ